ถ้าคุณอยากได้อะไรนี่เป็นเคล็ดลับเลยนะ อันนี้แบบบอกแบบว่า บอก <laughs> คีย์สำคัญเลยนะคะ ถ้าคุณอยากได้อะไร อันนี้พูดถึงจิตใต้สำนึกนะ แล้วคุณยังไม่ซื้อมัน ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไร คุณรีบตัดมันออกจากชีวิตเลย อย่าเล้าหรือ อย่ากดใส่ตะกร้าเอาไว้ แล้วแบบเห็นมันตลอด แต่คุณซื้อมันไม่ได้ สิ่งที่จิตใต้สำนึกได้รับข้อความจากคุณคือ ไม่มีปัญญา หรือไม่มีความสามารถ มันจะทับถม ทับถม ทับถมลงไป แล้วมนุษย์เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ ถ้าคุณสะสมอะไรมากๆ มันจะระเบิด พอถึงวันคุณจะซื้อนะ แต่วันหนึ่งสมมติ อารมณ์เสีย บางคนอารมณ์เสียชอบช้อปปิ้งนะคะ ประชดชีวิต ให้รางวัลตัวเอง โมโหใครสักคนหนึ่ง รู้สึกมันระเบิดฟิวขาดคุณจะซื้อเลย แล้วมันก็จะมาด้วยพลังงานที่ไม่ดี กลายเป็นของไม่ดีมั่ง กลายเป็นของที่ไม่ใช้ประโยชน์มั่ง ใดๆก็ตาม เพราะคุณน่ะไม่จบกับความอยาก ถ้าคุณอยากได้อะไร คุณจะซื้อมันไหม ถ้าไม่ซื้อเพราะอะไร แล้วรีบตัดมันออกไป ถ้าไม่ซื้อ อย่าเล้าหรือ พลังงานนี้บอกเลยว่าน่ากลัวมาก เพราะว่ามันจะทำให้คุณน่ะตัดสินใจ คือมันจะเป็นคนเก็บกด เป็นคนเก็บกด คนแบบนี้นะ อย่าให้มีเงินเข้ามาเชียวนะ ตอนไม่มีตังค์เนี่ยมันอยากได้นู่น มันอยากได้นี่ แล้วมันก็เก็บ เก็บ เก็บเอาไว้ บ้านเรามีชื่อเรียกโรคนี้ว่าโรคเก็บกดอดอยาก โรคเก็บกดอดอยากน่ากลัวมากนะคะ ทำอะไรแบบมนุษย์มนาเขาไม่ทำกันนะบางทีอะพอมันเก็บกดอดอยากมากๆใช่ไหม มันจะระเบิดนะ มันจะวันไหนฟิลขาดขึ้นมาหรือวันไหนเงินเข้าซื้อเลย แล้วไม่ค่อยได้ของดีหรอก อยู่ในหัวข้อเนี่ย ขี้เหนียวอดออม อด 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 ไม่กิน ไม่ซื้อ ไม่ซื้อ ไม่กิน แต่ไม่ให้เหตุผลที่ดีกับตัวเอง มันไม่จบอะค่ะ มันไม่จบ จริงๆมันยังอยากได้อยู่อะแต่มันก็ไม่ซื้อ เพราะ เดี๋ยวมันตังมันนู่นนี่ โอ๊ย ไม่เอา นู่นนี่ แต่ไม่จบอะ จะซื้อไม่ซื้อก็ตัดสินใจไปเลย แล้วรับผิดชอบ เอารับผิดชอบไปเลย ตังไม่พอทำไงล่ะ ทีนี้รับผิดชอบตัวเอง <laughs> หรือถ้าไม่เอาก็จบ นะ ความขี้เหนียวเนี่ย หรือความเก็บกด ความอยากได้เนี่ยนะ มันจะไปส่งผลกับจิตใต้สำนึก พวกนี้จะเก็บเงินไม่อยู่ เก็บได้แล้วก็ไปเสียไอ้แนวที่ไม่ควรเสีย